ต้มเนื้อไว้กินมื้อเช้าครับ มีปอด <laughs> มีต้ม <laughs> มีปอดพร้อม ต้มตับต้มปอดนะเขาเรียก เขาเอิ้น ต้มเปื่อย ต้มไว้ต้มไว้ ตำแตงให้แม่บ้านก่อนครับผม เรียบร้อยครับ ตำแตงซดน้ำของแม่บ้าน ตำแตงให้แม่บ้านครับ ตำแตงซดน้ำนัวๆ นี่แหละครับกับข้าวแลงครับผม กับข้าวแลง กับข้าวเย็นครับ ทอดปลาทูครับ มีไก่นิดหน่อย ตำแตงครับ เออ กับข้าวเหนียวร้อนร้อน มาครับมา มีแจ่วด้วย มีแจ่วด้วย ตำแจ่ว มีตำแจ่วนะครับ มีปลาทูสามตัวพ่อแม่ลูกคนละตัว ถือคนละตัวครับพ่อแม่ลูกครับ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ มาครับ แซ่บนัวนำกัน ขอชิมด้วยนะครับผม อืม อื้อหือ สุดยอด เจอกันคลิปหน้าครับ